อืม เอา เจ็ดโมงยี่สิบนาที อืม เว้าอิหยังก็เว้าหลายแล้ว พากันนั่งพากัน สงบจิตสงบใจอยู่นี่ละแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นเอิ้นว่าหา หาอาหารหาอาหารมาเลี้ยงใจมาหล่อเลี้ยงใจ อาหารทางกายก็มีซุมื้อซุเว็นมี ข้าวปลาหน้าน้ำมี หมูเห็ดเป็ดไก่มีนั่นมีนี่อยากกินหยังดีๆก็ไปแสวงหามาไปซื้อไปหาไป วัดไปหามาได้มาอยู่มากินแต่ว่าอาหารใจ จักได้อยู่ได้กินจั่งใดบ่ได้อยู่ได้กินจั่งใดอ่า จักสิไปหาไสมาให้บ่รู้จักหาบ่รู้จักคิดบ่รู้จักต่อคิดว่าตั้งแต่ใจมันสิไปหากินเองโดยธรรมชาติ หากินอาหารธรรมชาติ อืมส่วนมากอาหารธรรมชาติของใจใจมันมีกิเลสมันก็ต้องไหลไปทางต่ำนั่นตัว ไปทางใดไปทางแนวบ่ดีอ่าแนวนั้นแนวนี้แม่นแท้แม่นเล็กๆเล็กน้อยซุมื้อนี้แฮ่งเป็นตาย้านเป็นตาห่วงอ่าไปในทางบ่ดีไปในทาง อ่าบ่ดีก็คือขัดหลักศีลธรรมอ่าหาลางคนก็ ว่ามันบ่ไปจำเป็นมันบ่นั่นบ่นี่มันบ่ได้จำเป็นดอกแม่นเฮ็ดออกไปก็แสดงออกไปว่ามันบ่จำเป็นอ่าแต่ว่าสิ่งที่มันได้กลับมาคือมันทุกข์คันฝ่าฝืนคันฝืนศีลฝืนธรรมออกไปแล้วกลับมามันก็ทุกข์ใจโลด บ่ได้ว่า กลับมาสิสุขใจสบายใจอิหยังเฮ็ดไปทุกข์ไปแก้ใหม่บ่เคยคิดว่าสิแก้ไขมีแต่แก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่ไปเรื่อยคันแก้ไขมันสิก็สิค่อยเบาบางลงไป แสวงหาสิ่งที่มันดีขึ้น อันนี้ก็เป็นอาหารเข้ามาเป็นอาหารพอกพูนเข้ามาหลายขึ้นหลายขึ้นก็ ทุกข์เหลือจะทนทนตัวทุกข์เกินทนทุกข์เกินอยู่ได้ อันเป็นอาหารใจที่มันหาเข้ามาส่วนมากมันก็เป็นจังซั่นล่ะหาอาหารใจหาอาหารที่มาทำลายเจ้าของเฮ็ดจั่งใดอาหารมันจั่งสิ ส่งเสริมเจ้าของส่งเสริมสุขภาพเจ้าของอืม เฮ็ดให้อ้วนมีพี่มันอยู่นี่ส่งเสริมสุขภาพเจ้าของเฮ็ดจั่งใดสิส่งเสริมสุขภาพใจเจ้าของอืมให้ใจสูงขึ้นให้ใจ ใสสะอาดหมดจดขึ้นตัวมันควรสิหามาแบบนั้นคันสิไปหา แต่ว่า มันก็บ่เป็นจั่งซั้นเฮาบ่มีโอกาส เบิ่งเจ้าของแนวนั้นดอกส่วนมาก ผู้มีปัญญาเพิ่นสิ คิดแต่เรื่องดีๆอันนี้เป็นหาหาอาหารนี่เราหาอาหารว่างหรอกนะอาหารว่างอาหารว่างของใจคิดแต่เรื่องดีๆให้ใจมันซึมซับเอาแต่แนวดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามาสู่จิตสู่ใจ เฮ็ดอยู่เรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยมาอ่าให้มันเป็นนิสัยเกิดเป็นนิสัยของตนเมื่อใจเจ้าของดีแล้วอีหยังอีหยังมันก็ดีขึ้นดีขึ้นอ่าใจดีแล้วมันก็ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานแล้วมันก็ดีขึ้นแนวนั้นก็ดีแนวนี้ก็ดี คิดก็ดีใจมันดีใจดีใจคิดดีใจใฝ่ดีอ่าพูดดีอ่าทำดี อันนี้เป็นคุณสมบัติของคนคุณสมบัติเฉพาะของคนดีก็คือคิดในเรื่องดีๆคิดเฮ็ดเรื่องดีๆคิดเว้าเรื่องดีๆคิดทำเรื่องดีๆแต่คนโง่ผัดบ่เป็นจังซั่นอันคนมีปัญญาเพิ่นคิดแต่เรื่องดีๆคนโง่ผัดหาคิดแต่เรื่องชั่วๆเฮ็ดคิดแต่เรื่องตัวใดสิมันสิก่อทุกข์ให้เจ้าของอ่าคันเฮ็ดชั่วเข้าไปมันก็เกิดทุกข์ก่อทุกข์ขึ้นมาให้เจ้าของ ทุกข์มันก็สิมาหลายอย่างคิดมันก็มาหลายอย่างมาจากความอิจฉาริษยาอืม นำมาแต่เรื่องชั่วๆมาเผาใจเจ้าของเผาจิตเผาใจเจ้าของเผาร่นเจ้าของเดือดร้อนอยู่จน เป็นนิสัยอืมสิเอิ้นว่านิสัยชั่วฝังอยู่ในใจก็ได้อืม หลายๆอย่างที่ว่าเนี่ยนะคันมันมาหลายมันทับถมเข้ามาหลายก็แก้ไขบ่ได้เยียวยาบ่ได้มันเกินเยียวยาแล้วอืม ใจมันรับมาหลายหลายมันอิ่มหลายมันแน่นหลายแน่นติ๊ก แนวชั่วๆแน่นอยู่ในใจครับ ทับถม แน่นอยู่ในใจอันนี้ก็อาหารใจคือกันเพราะว่าเขาเจ้ามักแนวนั้น เขามักแนวนั้นศีลธรรมมาสอนมา สั่งมาสอนมาบอกไว้ก็บ่ได้เอาไปใส่จิตใส่ใจมันก็เลยหายไปหายไป ศีลธรรมเข้าถึงบ่ได้ซ้ำสาดน้ำใส่หลังหมาสาดไปหลายบ่ได้ก็ สั่นขนออกเบิดศีลธรรมก็เลยบ่เข้าถึงตัว หนังมันตัวเนื้อตัวหนังมันถึงแต่หลังถึงแต่ขนมันก็ซัดสลัดออกสั่นออกหาลางคนมันก็ ทำลาย <coughs> โง่กลับมาทำลายทำลายอีกทำลายพุทธศาสนาทำลายหลักธรรมคำสอนทำลาย คุณงามความดีเข้าไปอีกบ่ได้ว่าแต่พุทธศาสนาแหละหลักธรรมศาสนาอื่นเขาเจ้าก็สอนมันก็มีคติธรรมอยู่หั่นละแทรกอยู่หั่นละของแต่ละศาสนาแต่ละลัทธิแต่ว่าหาลางคนก็โง่กลับมาทำลายทำลายเข้าไปอีกอันนี้ก็พิษเข้าไปอีกนักเข้าไปอีกอาหาร พวกนี้ก็เลยเป็นอาหารพิษเข้ามาอาหารพิษเป็นจังไดคันมาเทียบใส่อาหารแนวอยู่แนวกินเฮาอาหารพิษกินเข้ามาเป็นจังไดเจ็บท้องทั้ง หากทั้งท้ายออกนั่นตัวเจ็บท้องเจ็บไส้ไปนอนโรงพยาบาลอ่ารักษาทันกันทันรักษาบ่ทันก็ตายก็มีมันพิษแห้งหลายพิษเรื้อรังหลายพิษแห้ง อาหารใจก็เป็นจังซี่ล่ะมีชีวิตอยู่ก็ส่ำคนตายแล้วจังซี่ล่ะบางหันก็ได้ว่า มันก็ ทำมันบ่ถึงใจใจบ่ถึงทำจักสิว่าจังใดอยู่ไปไปมื้อนึงพอมุมมือไปเพราะมีลมหายใจไปทิ่มไปทิ่มไปหายใจทิ่มไปทิ่มไปก็เลยบ่มีประโยชน์อิหยังอืมแม่นตายก็ แม่นอยู่ไปก็ซ้ำตายแล้วหาประโยชน์บ่ได้หาคน สร้างประโยชน์บ่ได้หา ที่อันคนมันสร้างประโยชน์ให้เจ้าของบ่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของใจเรื่องของอาหารอาหารของกายอาหารของใจอาหารที่อยู่ภายนอกอาหารที่อยู่ภายในอาหารดีอาหารบ่ดีเฮาสิเป็นคนฉลาดหรือเฮาสิเป็นคนโง่เฮาสิเป็นคน เลือกเอาอีหยังดึงเอาเฮ็ดอีหยังมันสิ เกิดสุขใส่เจ้าของสุขกายสุขใจแนวใดมันดีเฮาก็ยังรู้จักเลือกกินอยู่อาหารทางกายก็ได้แนวใดมันบ่ดี ก็เลือกกินเป็นอยู่อันบัดท่าใจนี่คือบ่รู้จักเลือกรู้จักแยกรู้จักแยะออก เฮายังเป็นคนโง่อยู่เฮาก็ต้องฝึกเข้าไปฝึกฝนเข้าไปฝึกแยกแยะพิจารณาอันใดดีอันใดบ่ดีแนวนี้ดีแนวนี้บ่ดีฝึกออกไปดึงออกไปเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นเฮ็ดให้มันเป็นนิสัยมันจังสิแม่นนิสัยคนดีทำดีได้ง่ายทำชั่วได้ยาก เป็นจังไดคนดีเฮาคันเป็นคนดีแต่มันเฮ็ดดีได้ง่ายบ่หรือมันเฮ็ดชั่วได้ง่ายคันคนชั่วทำชั่วได้ง่ายเฮ็ดดีได้ยาก เฮาหรือเฮามันเป็นตรงข้ามบ่มันเป็นแบบนั้นแบบนี้บ่นี่ล่ะแยกเอาเบิ่งเอามันมาแต่ไสมันก็มาแต่ใจนี่ล่ะใจตัวแสวงหานี่ล่ะหาอาหารมา กินมา ดื่มมาเสพอยู่เนี่ยมาเป็น อารมณ์มันนี่หาอารมณ์มาป้อนอยู่นี่เหยื่ออารมณ์ของมันมาป้อนให้ใจจ้อนให้ใจจักมันใจมักแนวใด มันก็ดึงไปทางนั้นแหละส่วนมากกัน คันฮู้อยู่ก็ใครอยู่ว่าใจมักชั่วใจเจ้าของมักดีส่วนมากนั่นบ่ค่อยฮู้จักมันไปแนวใดแล้วแต่มันสิไป พระพุทธเจ้ามาสอนให้ฮู้จักให้ฮู้จักเบิ่งฮู้จัก แนวทางเจ้าของเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของจังว่าให้เบิ่งเบิ่งว่ามันมักไปทางใดนี่ล่ะคันมันมักไปทางใดก็จังแสวงหามันคันแนวมันบ่ดีก็ ตัดออกคันใจมักดีแล้วฮู้จักดีอันนั้นดีอันนี้บ่ดีแล้วก็เลือกเอา กำหนดพุทโธพุทโธมันบ่ทันได้ฮู้จักหยังก็เฮ็ดจิตให้มันสงบซะก่อน หยุดเบิ่งซะก่อนว่ามันมักแนวใดซะแท้ คันมันมักดีก็จังเฮ็ดดีขึ้นไปคันมันมักบ่ดีก็ ไล่ย่ำกันออกไปตัวให้มันเบิดให้มันสิ้นออกไปแนวใดมันบ่ดีแนวใดมันสิ ก่อทุกข์ก่อยากอ่ะมันเป็นฟืนเป็นไฟเผาลนจิตใจเจ้าของนี่แหละเพิ่นว่าจังห้ามว่าบ่ให้เฮ็ด อันชั่วบ่ให้บ่ให้ทำความชั่ว ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตให้ผ่องใสก็เป็นจังซี่ล่ะคันบ่ซั่นมันสิเผาลนจิตใจมันทุกข์บ่แม่นว่าเป็นอีหยังดอกเพิ่นห้ามบ่ให้กินเหล้าบ่แม่นมันแซ่บ มันแซ่บพระพุทธเจ้าก็เลยมาห้ามบ่แม่นมันทุกข์มันก่อให้ทุกข์มันก็เลยห้ามไว้บ่ห้ามบ่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันเป็นหยังมันเดือดร้อนกลับมามันเดือดร้อนผู้เฮาเฮ็ดผิดละมันบ่ได้เดือดร้อนพระพุทธเจ้าดอกเพิ่นเอามา สั่งมาสอนไว้ก็ได้บ่ให้ไปลักบ่ให้ไปฉ้อโกงผู้นั้นผู้นี้บ่ให้เป็นประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียหรือหลายผัวหลายเมียแนวนั้นแนวนี้มันก็ ทุกข์ใส่เจ้าของนั่นล่ะอยากทุกข์ให้เป็นนายคนอยากสารวนให้จะมีเมียน้อยมันก็ทุกข์ไปสุนอย่างสุนแนวนั่นล่ะไปตั๋วไปต้มไปตั๋วเขาเจ้าจังซั่นศีลห้าข้อนี่มีใดข้อใดเฮ็ดแล้วมีความสุขเนี่ยอ่ามีผู้ใดไปคัดค้านพระพุทธเจ้าได้เนี่ยเนี่ยแต่ข้อนี้โอ้จะมันมีความสุขหลายคันได้ฆ่าคนได้หลายมีความสุขหลายส่วนมากมันทำบ่เป็นจังซั่นอืมมันเขาบ่ฆ่าขึ้นก็นอนอยู่ในคุกพุ่นตัดสินประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตพุ่นอันนี้ก็เป็นการล่วงละเมิดเข้าไป ใจมันผลักดันผลักไสเฮาให้เฮ็ดเฮาก็ถอยออกมาเฮาก็ดึงออกมาเอามาคลี่คลายเอามาพิจารณาเบิ่งอันนี้แม่นบ่อันนี้แม่นบ่ถูกบ่สุขบ่ทุกข์บ่ คัน ให้ผลเป็นสุขก็คือการทำดีคันให้ผลเป็นทุกข์ก็คือการทำชั่วอันนี้แยกมาแต่ข้างหลังมาทางหน้าหรือเดินหน้าไปถอยหลังคิดก็ได้คิดไปตั้งแต่ก่อนที่ทำหรือว่าทำถ้าเราทำไปแล้วมันสิเกิดอีหยังขึ้นอันนี้ก็คิดเดินหน้าคิดถอยหลังอนุโลมปฏิโลมขึ้นไปมันก็กลายเป็นนักคิดนัก พิจารณาถอนตัวแยกแยะหูจักออกไป การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกท่านนากันเถิด อารับพรมาเนี่ย สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาปวาทิโตสัมภเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะ
วันต
รายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง